ครับ สวัสดีครับ สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างโจ๊ก Knife Maker Channel นะครับ channel ที่ช่างโจ๊ก <coughs> ทำมีดนะ แล้วก็บอกเทคนิคการทำมีด แล้วก็เป็นสื่อกลางในการ ถ่ายทอดผลงานนะครับ ก็ ตอนนี้ คิวสเกลนะครับ สิบสาม เล่ม ก็ ทำเสร็จไปแล้ว เจ็ดเล่มนะครับ เหลืออีกประกอบอีก ประกอบอีกหกเล่มนะครับ สเกลเป็นมีดโบวี่ขนาดเจ็ดนิ้วนะ กาดทองเหลืองครับไม้ เพื่อดู นะครับ ก็ เอ่อเดี๋ยวผมประกอบตัวนี้ อีกหกเล่มนะครับ ให้เสร็จแล้วก็จะส่งทำซอง นะเป็นสิบสามเล่ม สิบสามเล่มนี้โอน โอนมากันครบแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมเอากาแฟก่อน มันมันร้อนละ ตอนนี้ก็ประมาณสิบ สิบโมงนะครับ ก็สิบโมง อากาศร้อนแล้วครับ ตอนนี้เข้าเดือนมีนาแล้วเนาะ <coughs> อากาศเริ่มร้อนครับ ทำงานค่อนข้างค่อนข้างจะช้ากว่าเดิม ก็ แจ้งผมช่างโจ๊กยังไม่ได้เปิดรับคิวใหม่นะครับ เดี๋ยวรอเคลียร์คิว ทั้งหมดนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเดือนมิถุนายนนะครับ เดี๋ยวจะเปิดรับคิวใหม่ ตอนนี้หลังจากทำสเกล เอ่อสิบสามเล่มเสร็จแล้วก็จะมาทำ เอ่อ ปลังนะ ปลังอีกสักสิบ สิบสองเล่มครับ หลังจากปลังก็จะเป็นอีเนปกุลคานะครับ อีเนปกุลคาแล้วก็โบบี้คลาสสิกนะ จะเคลียร์ให้เสร็จก่อนมิถุนา ส่วนงานปลังยังค้างอยู่เยอะนะครับ ประมาณราวๆกับสี่สิบเล่มนะ จะค่อนข้างจะเคลียร์ปลังให้ให้ให้เสร็จก่อน ให้ให้เสร็จให้ได้นะครับ ไอตัวงานแพง ตัวฟูลแท้งที่มีกาดก็อย่าอย่าพึ่ง <laughs> ยังไม่มีเวลานะครับ ขอเคลียร์งานงาน ตัวตัวถูกก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยทำตัวตัวแพงขึ้นมาหน่อย ก็ ช่างโจ๊กทำมีดทำ มีดราคาถูกเนี่ย ถือว่าถูกไหมก็ ก็ราคาตลาดมันห้าร้อยนะครับช่างโจ๊กทำประมาณพันพันห้าประมาณนี้นะ ก็ ก็เทียบ เป็นคัสตอมนะครับ ไม่ได้งานเป็นงานโรงงานเนาะเรา เราผลิตได้น้อย แต่ว่าเน้นไปที่คุณภาพนะครับ ทั้งด้ามทั้งมีดทั้งซองเนาะมันเลยช้านะครับ ก็ <coughs> ยังไงดี ก็ <coughs> จะทำมีดนะครับทำ เอ่อไม่ได้ทำแพงมาก ราคาที่พอจับต้องได้นะครับแล้วเอาก็เอาไปใช้งานได้จริงๆเนาะ ไม่ได้ต้องการที่ทำมีดแพงๆเล่มหนึ่งสี่พันห้าพัน เพื่อที่จะเอาไปเก็บ เอาไปสะสม เนาะ ก็อยากทำมีดราคาที่ทุกคนซื้อได้นะครับ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้จริงๆมีประโยชน์ จริงๆเนาะ ก็ไอตัวตัวแพงทำไหมทำนะแต่ว่านานๆทำทีนะครับตัว สี่พัน ห้าพัน ตัวหมื่นเนี่ย ก็ นานๆทำที เดือนปีหนึ่งน่าจะออกประมาณสักสามหรือสี่เล่มแค่นั้นนะครับตัวแพงก็ เทียบกันแล้วทำไมไม่ทำตัวแพง เนาะได้เงินเยอะได้ได้ เอ่อ ได้กำไรเยอะอย่างเงี้ยครับ มาเทียบกันแล้ว ตัวแพงอ่ะ ทำอย่างต่ำนะครับต่อเล่มนะประมาณหนึ่งอาทิตย์ ถึงสองอาทิตย์นะครับต่อเล่มนะครับ เพราะรายละเอียดมันเยอะงานมันค่อนข้างจะยิบย่อยครับมันจุกจิกนะ มันไม่เหมือนกับ ตัวถูก ตัวมีดใช้งานนะครับมีดใช้งานราคาหลักพันพันนิดๆนะครับ มีดใช้โจ๊กก็พันหนึ่งถึงพันห้านะครับตัวใช้งานอย่าง อย่างนี้นะครับ อีเน็บอย่างเงี้ยครับอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่มีดผมนะ มีดอของน้องนะครับมาฝึก ทำมีดนะ ตัวนี้ก็ด้ามจะยาวเป็นพิเศษเนาะ อย่างนี้ช่างโจ๊กขายเท่าไหร่ ก็หนึ่งพันห้าร้อยเออหนึ่งพันถึงหนึ่งพันสองร้อยนะครับถึงถึงพันห้าร้อยแล้วแต่ความยาว ของใบมีดนะครับตัวนี้ใบมีดยาวแค่เก้านิ้วเอง นะหนึ่งคืบนะครับ เก้านิ้วนิดๆนะครับ อันนี้เป็นมีดพื้นบ้านนะครับแบบของทางอีสานนะ จะสังเกตมีดอีสานนะครับ เอ่อส่วนนี้ครับจะยาวแล้วก็เรียวเนาะ จะต่างจากมีดทางภาคกลางนะครับภาคกลางจะสั้นแค่นี้นะครับคมคมหน้าจะสั้น แค่นี้นะครับ แล้วก็ ไอ เอวเนี่ยจะคอดๆนะครับคอดๆลงมาเน้นไปที่ท้องใบมากกว่า กับอย่างสเกลนี่ครับ สันหนาแค่สี่มิลนะ สี่มิลใบยาวเจ็ดนิ้วนะครับ ก็เหมาะสำหรับงานแคมป์งาน พกพานะครับพกไปใช้งาน ได้ เอ่ออย่างคล่องแคล่วนะครับ ฟันก็ได้นะเพราะว่าช่างโจ๊กใช้ตัว ปลอกคอทองเหลืองเนี่ยครับสวมเข้าไปใน ในกันเป็นตัวประคอง ประคองด้ามนะ ครับ มันก็จะได้ความแข็งแรงเพิ่มขึ้นมากกว่าเอาไม้มาชน เอาไม้มาชนกาดแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่มีดฝรั่งก็จะจะไม้ชนกาดเลยเนาะจะไม่มีตัวรัดคอแบบแบบทางเอเชียแบบทางบ้านเรานะครับ ก็ข้อดีมันก็คือมันสวยงามครับมัน มันดูเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ ต่าง เดี๋ยว ดูก่อนอยู่ไหม ไปหาไม่เจอครับไม่อยู่ละน้องเข้าไปแล้วนะครับ ก็ ด้วย การใช้มีดของ บ้านเรานะครับ ใช้มีดค่อนข้างจะ เอ่อหนักหน่วง นะ ใช้มีดที่แบบว่า ใช้ได้ทุกอย่างนะครับจะงัดจะแทง จะสับจะหั่นจะเฉือนนะครับได้ทำได้หมดเนาะก็เลยมันก็ต้องเป็นงานออกแบบที่ต้องแข็งแรงนะครับต้องมีปลอกคอ เนาะ จะสังเกตทำไม มีดฝรั่งไม่มีอย่างนี้นะครับ ก็มันจะเป็นตัวประคองนะครับ ประคองระหว่างไม้ กับเหล็กนะครับ เอ่อสมัยก่อน สมัยก่อนเนี่ยเรากาวมันไม่ดีนะครับจะมักจะเป็นข้างนะ เป็นถุงพลาสติกหรืออะไรเนี่ย ทำให้การเข้าในในงานเนี่ย เข้า เข้าด้ามนะครับ กันก็จะเกิดความหลวมนะเวลาใช้มันก็จะหลวม เพราะเพราะวัสดุที่มา มาใส่ข้างในครับมันมันมี ความยืดหยุ่นได้เนาะ ก็ ตัวปลอกคอเนี่ย บ้านผมเรียกอะไรนะแขวเลยครับ แขวหรือบ่องหรืออะไรนี่แหละครับผมจำไม่ได้เนาะเป็นภาษาช่างพื้นถิ่นนะ ตัวเนี้ยจะเป็นตัวรัดรัดไม้นะครับไม่ให้ไม้มันฉีก ไม่ให้ไม้มัน เอ่อ แตกร้าว นะเวลาใช้งานนะครับ ก็เลยเป็นเอกลักษณ์ของทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเรานะครับ ก็ ยังไงล่ะ เป็น เสน่ห์ด้วยมั้งครับเป็นเสน่ห์ของบ้านเรานะครับที่ที่จะต้องใช้ทำด้ามที่มีปลอกคอแบบนี้นะ ผมก็เลยหยิบ หยิบ ตรงนี้มาใส่ในสเกลนะครับจะเห็นว่าสเกล มันจะมีปลอกคอเนาะเดี๋ยวผมจะทำ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะครับตอนคลิปส่งงานนะครับ ก็ เนี่ยก็อยากจะจะใส่เอกลักษณ์ของบ้านเราเข้าไปนะครับ ให้มันใช้งานได้ อย่างครอบคลุมนะไม่ต้องกลัวว่า ด้ามจะหักด้ามจะหลุดด้ามจะ ร้าวนะครับ ก็ มันเป็นคลาสสิกโบวี่นะครับที่ผมย่อมันลงมาเนาะย่อมันลงมา ครับ คมหลอกที่สั้นนะครับ บางคนชอบคมหลอกยาวๆอย่างเงี้ย ก็ได้นะแต่ แต่อยากให้ที่จริงคมหลอกมันก็ไม่ได้ใช้อะไรนะครับใช้ขอดเกล็ดปลาเฉยๆครับขูด เถาวัลย์ขูด ไผ่อย่างเงี้ยครับ ได้อยู่ ครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับก็มาคุยเล่นนะ บางทีท่าน ลูกค้าอาจจะว่าช่างโจ๊กเงียบไปอย่างเงี้ยครับ ก็ที่เงียบก็ ทำงานนะครับ ชุดนี้อีกหกเล่มนะครับเป็นสิบสามเล่มกับชุดก่อนชุดก่อนทำซองอยู่เนาะ เดี๋ยวทำซองเสร็จแล้วก็จะกลับมาครับคือนิ้วผมนะครับ นิ้ว สองนิ้วเนี่ยนะครับ คือมันใช้งานหนักมากครับมันไม่สามารถไปเย็บซองได้แล้วก็ เพราะเวลาเย็บซองเนี่ยเราจะใช้นิ้วนะครับทั้งสองนิ้วสอดนะ ดึงสายครับ มันกำไม่อยู่นะครับ เพราะว่าเข็มมันเล็กนะเชือกมันเล็กแล้วก็ มันมีอาการ เจ็บชาตอนกลางคืนนะครับ ก็เลย งดงานซอง เนาะ เหลือแค่งานทำมีดก็พอ ทำมีดเราใช้ทั้งแขนนะครับใช้ทั้งแขน เวลาจับ จับมีดแล้วก็จะจับ อย่างนี้นะครับใช้มือกำ เวลาใช้งานทำงานนะครับทำมีดมันก็จะกำทั้งหมดต่างจากเย็บซองเย็บซองเลยใช้แค่ แค่นี้เองนะครับ มันใช้งานหนักมากครับก็ ต้องเว้นไว้นะครับเดี๋ยวมันพังมา มันซ่อมไม่ได้นะครับ ต้อง ต้อง รักษามันไว้ด้วยนะครับ สิ่งสำคัญ ของช่างมีดนะครับคือนิ้วนะครับ นิ้วทั้งสิบนิ้วนะครับ ถ้าเราไม่มีนิ้วเราทำงานไม่ได้นะ ก็ ต่อจาก สเกลแล้วก็จะเป็น ปาลังนะครับภายในเดือนมีนานี้เนาะ เดี๋ยวเขาส่ง เดี๋ยวประกอบเสร็จ นะครับรอ ส่งทำซองแล้วผมก็จะเริ่มขึ้นงานปาลังสิบสองเล่มนะครับ ก็จะมี น่าจะเป็นตัวตัวถูกหมดเลยนะครับตัว หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับความยาวไม่เกินสิบสองนิ้วนะสิบนิ้วเอ่อสิบเอ็ดนิ้วสิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะครับประมาณนี้ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายเครื่องมือกันมีหลายท่านนะครับถามมาในคอมเมนต์เครื่องมือ ว่าถ้าอะไรทำยังไงยังไงนะครับ ก็ <coughs> เครื่องขัดสายพานนะครับหรือชื่อย่อเรียกกันในช่างก็คือ เค เอ็ม จี เนาะ ก็จะมีสองตัวนะครับตัวนี้หนึ่งแรงตัวนั้นสองแรงนะครับ ตัวนี้จะรอบต่ำนะไว้ใช้งานไม้งานขัดด้ามเนี่ยตัวนี้จะกินไม้ดีครับ ต่างจากตัวนู้นนะครับตัวนู้นรอบมันสูงนะครับ สองพันสองร้อย รอบก็ใช้ขัดเหล็กจะกินเหล็กดีกว่า เนาะ ก็นัชยานะครับทำขายอยู่ที่ตัว หนึ่งหมื่นสองพัน นะ พร้อมใช้งานนะครับมอเตอร์สองแรงครับ ตัวนี้เป็นตัวขัดลูกผ้านะครับมีลูกผ้าฝ้ายเนาะ กับ ใยสกอตไบรท์นะครับตัวนี้ใช้สปา ครับสปาใบมีดนะครับใบมีดที่มันดำ หรือว่าขึ้นสนิมหรือว่ารับคมก็ได้นะครับ จะใช้สองตัวนี้นะ ส่วนลูกผ้านะครับจะใช้คู่กับ ก้อนไขปลาวาฬนะครับที่ใช้ในงานสแตนเลสนั่นแหละครับ <coughs> เราก็จะรับคม นะครับมาเก็บเกสรที่ลูกผ้าเออที่ลูกสกอตไบรท์นะครับแล้วก็ เก็บด้วยลูกผ้าอีกรอบหนึ่งนะครับคมก็จะเฉียบโกน เอ่อปาดกระดาษได้นะครับคิดว่าปาดกระดาษยังไงนะครับก็ใช้สองตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ผมสร้างเองนะ ก็ราคาสร้างก็ประมาณ มอเตอร์ สองพัน นะครับของฮิตาชินะราคา สองพัน นะครับมอเตอร์หนึ่งแรงนะครับตัวรอบต่ำนะ รอบ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบนะ แล้วก็ เพลาตัวนี้ครับเพลามันจะเป็นเพลาหนึ่งนิ้วนะครับแล้วก็ทำหัว taper เนาะให้มันขัน มันขันเอ่อ อันเนี้ยเข้าไปได้นะครับ ไม่ต้องทำเองก็ได้เนาะแต่วันนี้ผมทำหมดสามพัน สามพันสอง สามพันสามประมาณสามพันสามครับเพราะว่าเอ่อ ใช้เหล็กด้วยเนาะ ประมาณนี้ครับ ถ้าซื้อก็ประมาณ สี่พัน กว่าๆเกือบ ห้าพัน นะครับสำหรับหนึ่งแรงนะ ใครจะซื้อมาใช้ก็ได้ครับ แต่ผมชอบทำเองนะครับทำเองมันสนุกเนาะเวลาเราสร้างเครื่องมือมาใช้ ครับตัวนี้ก็ค่อนข้างแรงเนาะเดี๋ยว เราเสียบปลั๊ก เนี่ย ตัวนี้เป็นเครื่องเลื่อยนะครับเครื่องเลื่อยสายพาน ก็ ใช้มอเตอร์ หนึ่งส่วนสี่แรง ครับหนึ่งหนึ่งส่วนสี่แรงนะครับ รอบต่ำ เนาะ มอเตอร์ตัวนี้ไม่แพงครับได้เจ็ดแปดร้อยเอง ครับ ตัวนี้ทำไมใช้มอเตอร์รอบต่ำและใช้ตัวเล็กนะครับเพื่อ เวลาไม้เครื่องน่ะมันจะดีดนะครับไม้มันจะดีดเราต้องใช้มอเตอร์ที่ไม่แรงมากนะ ถ้ามอเตอร์แรงมากเวลาไม้มันหนีบหรือมันดีดอ่ะเอ่อมันจะไม่ save เอ่อ ใบเลื่อยเรานะครับ ใบเลื่อยนี้เป็นของสวีเดนนะครับราคา หนึ่งพัน นิดๆเนาะ ตัวนี้ไม่มีรอยต่อนะครับ มันจะต่างจากพวก แบบที่มีรอยต่อเนาะที่มันบางมันก็จะตัวนี้จะจะทนกว่านะครับสามารถเลื่อยตะปูได้เลยแต่ก็อย่าไปเลื่อยมันครับมันผิด บางทีเจอไม้เก่าครับเจอตะปูเนี่ยมันก็สามารถเลื่อยได้นะใบคมเลื่อยไม่พังนะครับ ตัวนี้สั่งมาราคา แปดพันห้าร้อย นะครับแล้วผมก็ต่อขาเอง นะครับแล้วก็ มาดัดแปลงอีกนิดหน่อยนะครับตัวนี้มันจะสูงไปนะ ก็มาดัดแปลงลงนะครับ ตัวนี้ถ้าจูนดีๆแล้วก็ใช้งานได้ดีเลยครับไม่ต้องซื้อมากีต้าตัวหนึ่งเป็น สองหมื่นสามหมื่นนะ ตัวนี้งานที่ หนองบัวนะครับ เดี๋ยวก็จะทำขายอยู่นะเดี๋ยวจะทำขายสักแปดเก้าพันนะครับ มันก็จะเป็น hammer นะครับ ก็ ตัวนี้ช่วยได้มากเลยครับ ตัว hammer นะครับ ก็ สร้างเองนะครับเกือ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 บสามหมื่นเลย ก็ตัวนี้จะช่วย ในงานตีนะครับ ที่ ก็ save แรงลงไปได้เยอะเลยนะครับเมื่อก่อนต้องตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้เราตีแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ hammer ช่วยนะครับ hammer ช่วยอะไรก็ช่วยรีดเหล็กนะครับ จากเหล็กหนาๆครับเราสามารถรีดให้มันบางลงได้ เวลา เรารีดบางแล้วมันก็งานเราก็จะง่ายขึ้น ครับ งานเราง่ายขึ้นนะครับแล้วก็จะมีเวลาในการสร้างงานได้เพิ่มขึ้นอีกนะครับ นี่ก็จะเป็น หัวเผานะที่ใช้มานาน <coughs> กับเตานะครับ หัวเผานี่ผมปรับปรุงใหม่นะจะใช้แบบ นมหนูนะครับ ก็หัวเผา ดูนะครับความแรง ว่ามันทำความร้อนได้ ถึงขนาดที่ ละลายเหล็ก ได้นะครับเหล็กปากหัวเผานะครับเนี่ย ดูเนี่ย ก็ เปลี่ยนบ่อยนะครับต้องเปลี่ยนบ่อยๆสำหรับตัวเอ่อ อะไรอะ ห้องเผาไหม้นะครับ ก็ผมเปลี่ยน หัวเผาใหม่นะครับให้เป็นระบบนมหนูนะ ตัวนี้สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับถ้ามันสึกมันหลอแล้วก็เปลี่ยนใช้ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นนมหนู เอ่อของ ตัวป้อนลวดเชื่อมของอาร์กอนนะครับเห็นไหมตรงนี้นะ ไม่เห็นอ๋อตรงนี้ครับ นี่นะเราจะส่งโดยตรงเลยครับ จาก จากท่อส่งนะครับจะมีวาล์วปิดท่อส่งแล้วก็จะส่งมา โดยตรงเลยเข้าใน ห้องเผาไหม้โดยตรงนะครับจะไม่ ไม่ไม่ผ่านท่อเหมือนเมื่อก่อนเนาะ ตัวนี้ก็จะให้ไฟแรงมากเลยครับแรงแบบ ทั้งแรงทั้งพุ่งเนาะ ก็จะเป็นทั่งนะครับทั่งสองตัวที่ใช้อยู่ประจำนะครับ มีตัวยาวนะครับไว้ตอกโลโก้เนาะไว้ตี มีดที่มันยาวนะครับส่วนนี้ไว้ตีทรงตี ใช้ประจำอยู่สองตัวนี้นะครับไม่ได้ซื้อทั่งฝรั่งราคา เอ่อเป็นหมื่นนะเราใช้นี่แหละเหล็ก หัวแดงเนี่ยครับตัวหนึ่งไม่กี่พันนะครับพันกว่าบาทนะแล้วก็มาชุบเองนะครับ แล้วก็จะมีพวกครีมนะครับต่างๆเนาะ ครีมที่ก็ใช้ทำเองนะครับพวกนี้ก็ทำเองกันหมดเลย มีเตา normal light นะครับเตาอะไรขนาดใหญ่เนาะไว้ใช้ เอ่อ อบมีดชุบมีดยาวๆพวกมีดยาวๆมีดใหญ่ๆหรือว่ามีดเยอะๆนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะช่วยจะไวด้วย มี บ่อชุบนะครับ ก็เป็นน้ำมันพืชผสมน้ำมันดีเซลธรรมดานะ เราจุดเตามันก็จะ ฉีกกับปฏิทินนะครับแล้วก็จุดไฟยัดเข้าไปในเตาเนาะ จะไม่อันตรายครับไม่เหมือนเราเอามือไปขีดใต้ใต้ใกล้เตาเนาะมันจะอันตรายนะครับ ครับ <coughs> นี่ก็เป็นมุมทำงานของช่างโจ๊กนะครับตรงนั้นก็ทำงานประจำเลยก็จะมีพวกเครื่องไม้เครื่องมือเนาะมีโต๊ะทำงาน นี่ ก็จะจัดวาง เครื่องมือนะครับเป็นเส้นตรงนะครับ จะวาง ข้างหน้าไปนู่นนะครับ เวลาทำงานเนี่ย ผมก็จะทำจุดนี้นะครับเป็นประจำ มีโต๊ะทำงานนะครับมีเครื่องมือที่หยิบจับได้สบายเนาะ ไม่ เกะกะนะครับตัวนี้ก็เป็นตู้เก็บของนะเก็บอะไรก็รกๆไปช่างมันนะครับ การวาง hammer นะครับแล้วก็วาง ทั่งนะครับแล้วก็จะ ดูช่องมันจะมีช่องลมนะครับ ข้างบนนะครับให้อากาศมัน flow นะครับเวลาความร้อน ความร้อนจากเตาเนี่ยมันขึ้นมันก็จะขึ้นไปชนข้างบนนะครับก็จะไหลออก นะ ก็ หลังคานะครับ หลังคาช่างโจ๊กใช้ ฉนวน พี อี นะ เป็น เป็นฉนวน กันความร้อนนะครับ แบบนี้นะแบบฟอยล์สองทางนะครับ เออเนี่ยครับมันจะไม่ร้อนเวลาเรามือไปแตะๆนะครับมันจะไม่ร้อนเลยต่างจากสังกะสีธรรมดาเนาะ วันนี้ก็จะพามา ทัวร์ เอ่อ shop เนาะ จะมีพัดลมตัวหนึ่งนะครับอยู่ข้างบนนะครับให้อากาศมัน flow นะ ให้มันวิ่ง วิ่งใต้หลังคาไปนะครับให้มัน ไม่ร้อนเนาะ เวลาทำงานเราก็จะไม่หงุดหงิดนะครับ ก็ ค่อนข้างจะสู้กับมัน <laughs> เยอะนะครับความร้อนเนี่ยมันมัน เราไม่ทำงานในออฟฟิศในห้องแอร์เราต้องการทำงานในที่เป็น open air นะครับที่ เปิดโล่งเนาะมีอากาศถ่ายเทจะเห็นว่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เอ่อจะเป็นสวนนะครับ จะมีพวกสวนเป็นสวน เอ่อหมาก พวกกล้วยพวก เอ่อนี่ครับ ค่อนข้างจะเย็นนะ ครับทางนู้นครับเป็นเป็นป่าไผ่นะครับ ก็ ช่างโจ๊กทำงานในในในหลังบ้านนะครับหลังบ้านก็จะเป็นป่าเป็นสวนนะครับค่อนข้างจะจะเย็น เลยล่ะครับแล้วก็ ทางหน้าบ้านนะครับ มันจะเป็นถนนพนังกั้นน้ำนะ ก็ไปอีกหน่อยก็ไม่ถึงร้อยเมตรนะครับจะเป็นแม่น้ำโขงนะครับเป็น ชายตลิ่งแม่น้ำโขง อากาศก็ ดีครับอากาศไหลเวียนดี ในเป็นช็อปที่ ค่อนข้างจะไม่ค่อยร้อนเนาะ ทำงาน ก็ ค่อนข้างจะเงียบนะครับ ยกเว้นเพื่อนมาหาเนาะ มีเพื่อนลูกศิษย์อย่างเงี้ยมาหาก็จะจะเฮฮากันหน่อย มีเปิดเพลงมี เอ่อทำมีดโป้งๆเป้งๆกันอย่างนี้ครับ บางทีก็ดึกจน ทุ่มสองทุ่มเลยก็มีนะครับทำมีด ก็ส่วนใหญ่แขกที่มาหาก็จะเป็น เพื่อนๆ แล้วก็ น้องๆแถวๆนี้นะครับ ในตัวเมืองนะครับ ใน อำเภอเมืองมีมาจาก ที่อื่นบ้าง จังหวัดอื่นบ้างนะครับ ก็ ถึงโจ๊กก็ตอนต้อนรับเต็มที่นะครับ มาก็สนใจมีดหรือสนใจจะซื้อเนี่ย ไม่ค่อยมีขายนะครับ ถ้าอยากได้ก็ต้องมาทำเองนะ <coughs> ทำไมมาทำเองนะครับ เพราะว่าช่างโจ๊กไม่ว่างนะครับ คิวค่อนข้างจะเต็มนะ ก็ใครอยากได้มีดอยากได้ไวๆมาทำเองนะ มาทำที่ช็อปช่างโจ๊กได้ครับ ก็ น่าจะจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ เป็นคลิปที่ ไม่ได้คุยกัน อย่างเงี้ย คุย ไม่ได้เรื่องมีดอย่างเดียวนะครับ เป็นคุยเรื่องทั่วไปนะครับ บ้างเนาะ ก็ พอดีอากาศมันร้อนนะครับ ก็ถ้าทำมีดแล้วมันก็เครียดๆแล้วก็มี ไปเดินเล่นบ้างนะครับ ไปดูดู เดินไปในสวนบ้างนะครับ ก็พอได้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ พักผ่อนสายตาเอา ก็ ทำมีดออกมาทำมีด ออกจากงานประจำมาทำมีดนี่ก็หกเดือน จะเข้าเออจะแปดเดือนแล้วครับ ตั้งแต่มิถุนายนนะครับ ก็ สนุกดีครับ ไม่ไม่เครียดเลยเนาะ เมื่อก่อนหน้าช่างโจ๊กจะดำๆนะครับ จะเห็นในคลิปก่อนๆนู่นเลย หน้าช่างโจ๊กจะดำนะครับ เพราะว่าตากแดดนะครับทำงาน หลังจากไม่ได้ตากแดด ก็ รู้สึกว่า ตัวเองจะ ค่อนข้างจะดีขึ้นนะ ผิว <laughs> ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ น่าจะจบคลิปแค่นี้ครับ ยาวละ ยี่สิบ กว่านาที แล้วก็ เป็นคลิปที่ไม่ค่อยมีสาระอะไรเนาะ คุยกันเล่นกันเฉยๆนะครับ ก็ เดี๋ยว ลูกค้าคิดถึงนะครับ ว่าช่างโจ๊กทำอะไรอยู่ นะ เห็นเงียบๆไปก็ ก็เรื่องเรื่องการทำคลิปทำมีดนะครับ ก็อยากจะทำอยู่ แต่ว่า ขอเคลียร์งาน พวกนี้ก่อน งานเยอะจริงๆครับ เดี๋ยวมัน จะไม่ทันในใน มิถุนายนนะครับ ก็ อยากได้ยอดวิว อยากได้เงินจาก YouTube ไหม เออก็อยากได้อยู่ครับ แต่ว่า เราทำมีดเนี่ยได้ไวกว่านะครับ แล้วก็เราไม่ใช่ยูทูบเบอร์ที่ต้องทำคอนเทนต์มีดแปลกๆ วัสดุแปลกๆ มาทำเป็นมีดแล้วก็ใช้งานไม่ได้ มันเสียเวลานะครับ ได้ยอดวิว แต่ได้คำด่ามันมัน มันไม่คุ้มนะ ผมซีเรียสเรื่องคุณภาพของมีดนะครับ วัตถุดิบแล้วก็วัสดุนะครับ ผมค่อนข้างจะจริงจังในเรื่องนี้ ผมเลยไม่ได้ทำคอนเทนต์ที่เอ่อทำ มีดแปลกๆมา ลงใน YouTube นะครับ ก็ไปจริงๆละ ก็ช่างโจ๊ก Knife maker สวัสดีครับ คุณในการรับชมรับฟังนะครับ วันนี้มาบ่นให้ฟัง